เทคโนโลยีที่มาแรงในปีวัวทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ LMI Station นะครับ รายการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านงาน Entertain พบกันเป็นประจำทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปกับผมณัฐพรก่อเกิดวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ในรอบปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อเรามาโฟกัสถึงโลกแห่งเทคโนโลยี นับว่าเป็นการก้าวกระโดดมากในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีเท่านั้น เป็นธุรกิจที่มีการเติบโตสวนกระแสธุรกิจอื่นๆอย่างสิ้นเชิง ธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ ช้อปปิ้งออนไลน์ M-commerce นะครับ ช้อปปิ้งผ่านทางสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่บริการ call center นะครับ เพื่อรับออเดอร์ ทุกคนได้ให้ความสำคัญและมองเป็นช่องทางหลักในการทำธุรกิจต่อไป เพราะได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ปิดเมือง ห้างปิด ร้านค้านะครับ ตลอดจนถึงร้านอาหารปิดตัวลงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีที่มาแรงเป็นอันดับต้นๆ ก็คงไม่พ้นช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ มีมีการประเมินตัวเลขกันในธุรกิจการค้าปลีกว่า อีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเมื่อปีที่ผ่านมา มีอัตราการเติบโตสูงมาก ธุรกิจต่างๆ ถูกผลักดันให้นำเอาโซลูชันดิจิตอลมาใช้ทดแทนการค้าในรูปแบบเดิมๆ การให้ความรู้แก่ผู้บริโภคเกี่ยวกับประโยชน์จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นั้นๆ มีความจำเป็นที่ต้องใช้แนวทางในในดิจิตอลก่อน ตามด้วยอีคอมเมิร์ซที่ต้องออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และอำนวยความสะดวก เช่นวิดีโอแชทบนหน้าเว็บ เทคโนโลยีด้านสุขภาพ จากกรณีที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเห็นว่าเทคโนโลยีการติดตามผู้ติดเชื้อเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยควบคุมการแพร่ระบาด คลาวด์ เทคโนโลยีคลาวด์จะสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับการจัดการแข่งขันต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การจัดการแข่งขันเทนนิส ยู เอส Open ที่ประสบความสำเร็จในการนำระบบคลาวด์และปัญญาประดิษฐ์ มาใช้ยกระดับประสบการณ์เสมือนจริง ให้กับเหล่าแฟนคลับที่ไม่สามารถอยู่ในสนามแข่งขันจริงได้ และต่อจากนี้เราจะได้เห็นการจัดงานต่างๆ ที่ต้องจัดในสถานที่ ที่หันมาใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีคลาวด์ การแข่งขันสำคัญหลายรายการที่วางแผนไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะดึงดูดความสนใจผู้คนจากทั่วโลก เช่น การแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงโตเกียว และการแข่งขันเทนนิสวิมเบิลดัน ดิจิตอลแบงกิ้ง ยกธนาคารมาไว้ที่มือถือ การพัฒนาการบริการของธนาคารพาณิชย์ ได้เข้าสู่ระบบดิจิตอลแบงกิ้งอย่างสมบูรณ์ และปัจจุบันธนาคารพาณิชย์ไทย ก้าวสู่ยุคดิจิตอลเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดจากการบริการบนอินเทอร์เน็ต ก้าวเข้าสู่โมบายแบงกิ้ง ลูกค้าสามารถใช้บริการถอนโอนจ่าย ซื้อขายกองทุน กู้เงิน เรียกได้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้บนโลกออนไลน์ แอปเป๋าตังคนไทยต้องใช้ให้เป็น ในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ แอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นแอปที่คนไทยใช้ทำธุรกรรมการเงินกันมากที่สุดสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ผ่านมา แอปนี้เป็นแอปที่ธนาคารกรุงไทยพัฒนาขึ้น โดยออกแบบให้ครอบคลุมธุรกรรมการเงินทุกประเภท เพื่อเป็นเครื่องมือของรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนใช้รับสิทธิ์ในโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชิมช็อปใช้ เราเที่ยวด้วยกันช็อปดีมีคืน และโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองผ่านผู้ใช้สิทธิ์ สิบห้า ล้านราย ซึ่งคนไทยมีความจำเป็นจะต้องเรียนรู้ให้ได้ และใช้ให้เป็นเพื่อรับสิทธิ์ครับ และข้อมูลที่ได้พูดไปทั้งหมดข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ได้มาจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ครับผม หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถสืบค้นข้อมูลย้อนหลังได้ที่ Facebook LMI Lampang Facebook Fanpage ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือ และ YouTube Channel LMI Station แล้วเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีรายการ Good Job ไลฟ์สดตำแหน่งงานว่าง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับผม พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารที่ หนึ่ง และ สาม ของเดือน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทาง Facebook Fanpage ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคเหนือสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ผมและรายการ LMI Station ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ